สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับ หลังจากที่รู้ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฮะ แม่ป้าจอมแม่เสีย สามตัว แมนปะ แมนเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดนี่ละ หือไปโลดปะ ไปวะ ครับ เดี๋ยวไป สอบถามนะครับ คุณยายจอมพี่น้องนะครับ คันผู้ใดจำได้คลิปแรกนะครับ ที่คุณยายจอมได้อ่า ลงคลิปของดอลลาร์นะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นได้จุดธูปนะครับ ผม ได้ เจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดนี่ละนะครับดอลลาร์ก็จำบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าตัวข้างบนนะครับ มันหายไปเป็นล่างๆนะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นเลขเก้าเพิ่นเลยจับเป็นใส่เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง มีผู้ใดโชคดีแน่วะเนาะนะครับ ผมตอนนี้ศูนย์มาพาเซียนทุกๆสำนักนะครับ พี่น้องก็พากัน <laughs> หลุดมาเลยนะครับหลุดจะหมดนะครับ เพราะว่าแต่เลขวิ่งนี่ก็เข้ากันอยู่นะครับ เอาเจแดงอยู่นี่นะครับ ดีปฏิท่านก็อยู่นี่พี่น้องนะครับ เอาแม่ป้าถือหลายอยู่บ่
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ล่ะหามัน
ปาดแบ่งใส่ในเด้อครับ
เออ
เอาเลยลงคลิปพร้อมวันนี้เป็นหลักฐานนี่นี่
ลงเออสิ
เป็นหลักฐานนี่นี่
มาแจกลูกแจกหลานผมเด้อ
จากลูกจากหลานนะครับ
สิแจกเบิดนี่ล่ะ
อืม
เอ้า อันที่ว่าจุดธูปคือได้ เจ็ดศูนย์แม่นบ่
ไม่ได้ภาพแต่เนาะ เก้าเจ็ดศูนย์
ครับเก้าเจ็ดศูนย์ครับ
อาสิสัมภาษณ์อีนี่กันนั่งกัน
คือยังถึก ครับ นั่นไง
สัมภาษณ์ตอบ
เจ๊แดง ถึกบ่ครับเจ๊แดง
เออ
แม่ป้าถึกอยู่บ่ บ่ได้ซื้อน้ำหมู
จังหวะนี่ล่ะจังหวะ
เจ๊แดงถึกหลายวันไหนครับ
พ่อตัวน่ะก็ถือคือกันเนาะ
ถูกหลาย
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 ถูกซื้อไว้ตั้งแต่ตองวด นะครับแม่ป้าแล้วแม่ป้าทำรี
อันนั้นนั่นนั่นน้องน้องพัดนั่นละ
น้องพันอ๋อน้องพันนะครับ ผมก็แปลว่าอ้ายมื่นนี่ละ
เจ๊แดงถูกกินหลาย
<laughs> นะครับ เดี๋ยวถามคุณยายจอมนะครับ
เออได้จอดมันก็คือไร
ได้หลายปานไหนเกาะ
ได้แปดหมื่น
เอ้าคนจุดทูบอีเมมือหาแม่คนจุดทูบแม่เขาทั้งสามตัว
แปดหมื่นพุ่นนะ ครับจุดทูบอยู่บงเนี่ย ครับ
ยายจอมบ่ได้หลายดอกได้แปดหมื่นว่ากล้าซื้อ
เข่าทั้งสามตัว
อืมเบ้าหลายแล้ว
ครับ ปาด
ก็มาขอถึงแล้ว
บ่กล้าซื้อโอ้
เจ๊
บ่กล้าซื้อ
นะครับ
ยบ่กล้าซื้อได้แปด
หลาย
แปลว่าเล่นแต่ตัวเดียวกับของปูที่ว่าเก้าแปดสี่นะบ่
หมื่น
เออ ก็ซื้อน้ำปูหนองย่างแน่ซื้อน้ำปูสีสุโธแน่
ครับ
มันก็เลยบ่มีทุนหลาย
เสียงรถนะครับ
อืมทุนบ่หลายก็ได้แปดหมื่น
ครับปาด
ตามือแรงเพิ่นสิจุดอีกต่องวดคือมื้อนั่นล่ะ
อืม
เอามือนี้สิจุดเออมือแรงจุดต้องหวดบ่
จุดจุด
ป้าลงบ่ได้ลงคลิปแหม
บ่ครับ
ถ่ายไว้บ่ได้ลงคลิปเลยเด้
เอาบักดอนยังมาอยู่บักดอนยังมาไทยอยู่
ครับ
ยายสุกให้
ที่แรกนึกว่า
ทายอยู่
มาก่อนหมู่
ที่แรกนึกว่าเจที่แรกนึกว่าเจแดงเจแดงลงคนเมืองเป็นแสนนี่ไอ้ดอนว่า
ครับ
เออ
ครับ
ยายด่าก่อนหมู่บ่เห็นห่วง
บ่
เออ
มื้อนั้นก็
เจแม่นเศร้ามาแม่นยายสุก
ที่ผมลงคลิปนั่น
ว่าเลขเก้านะมันนั่นอันนั้นมันเป็นสูตรมันเป็นมันเป็นหลักลบ
เป็น ครับเป็นล่างๆ
ข่อยบ่ฮู้จักแต่ว่าข่อยว่าคืออยู่ข่อยเลยบอกน้ำปั้นเบิ่งเพิ่นว่าเก้าเออข่อยก็อยากว่าคือเก้าอยู่เพิ่นว่ามันหัวอวยลง
นั่นดู เก้าแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเก้ามันหัวอวยลงอี
ครับ
เอ้า
สำลีว่าหา
มันก็เก้าอาราบิกหรือว่าเป็นเก้าไทยเนาะ
อืม
เก้าอาราบิกมันเป็นขั้นเลย
ครับ
เจ็ดศูนย์เก้า
ครับ
เบิ่งได้สองเบิ่งได้สองตัว
ศูนย์เจ็ด
มึงเห็นตัวใดมึงมาเบิ่ง
เขาว่ามันเก้า
ผมเห็นเลขเจ็ดศูนย์อยู่
เก้าศูนย์เจ็ดกับปัญหาศูนย์เจ็ด
แต่ว่าเลขเก้ามันเป็นล่างๆ
เออ
ผมก็เลยบอก
ตี
อามันเป็นมันนั่น
เอฟซี ว่า แล้วแต่ผู้ใดมัก
มันบ่เห็นหางมันมันบ่เห็นหางมัน
ครับ แล้วแต่ผู้ใดมัก
ว่า
ย่าอยู่เบิ่งบ่ออกแต่ว่าว่าอาจว่าจะคือเลขเก้านะปั้นว่าเก้าก็เลยว่าคือ
เขาเฮ็ดมันลบตั้งแต่อันบ้านได้เผาหุ่น
ครับ
ตัวเลขเก้านะมันเป็นยอขึ้นมาอันบ่
ครับครับ
รูปปั้นเห็นเป็นเก้า
มันเป็นตัวเก้าอยู่แล้ว
ครับ
มันเล่นหยอ
อ๋อ
มันยออยู่แล้ว
แต่ แต่ว่าในคลิปผมนั่นผมมันบ่ได้เบิ่ง YouTube เด้ผมสัมภาษณ์เล่า
บักพิซซ่าน้อยๆนั่นก็มาเบิ่งมันก็ว่าเก้าเจ็ดศูนย์คือกันบักพิซซ่า
เขาผู้ใดเบิ่งกับเขา
ผมผมสัมภาษณ์เล่าอันเล่าเขียนให้สองโตเก้าเจ็ดศูนย์กับสามเจ็ดศูนย์นะป้า
ครับ ครับ
เออ
เออตอนนี้เพิ่นก็เลยถามเลยถามว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นวงกลมให้เก้าเจ็ดศูนย์มันในคลิปอันนั้นในใน
เออ สาม
อ๋อนะครับผม
ซองดีปณิธานอ่ะ
ในช่องดอลลาร์ก็มีแต่เจ็ดศูนย์พี่น้อง
อืม
นะครับ เพราะว่าเก้านี่มันปลิวไปแล้ว <laughs> นะครับผม นะครับผม แต่ว่าคุณยายก็ได้เว้าในคลิปคือกันว่าเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ อาจจะมีคนโชคดีนำนะครับคันผู้ใดมักเนาะพี่น้องนะครับ มีคนรับชมหลายหมื่นอยู่นะครับผมคลิปของคุณยายจอม
สิว่าถือฟ้องไว้อยู่
<laughs>
เจ้าก็สิถือฟ้องไว้อยู่
แรกจุดไหม
ครับ
พอดีคนเบิ่งกันหลาย
ขอตองหวัด
ไปสุดท้ายเพิ่นไปอ้างหมู่
มื้อแลงสิจุดต่องวดบ่
จุดจุดมาแรกจุดแรกมาแรกก็สิจุดบอกเล่าบอกอ่าขอบคุณบอกคุณของญาติญาติเฮาในเฮียนเฮานี่ล่ะ
หันนี้หาพันเนี่ยสุดพันพันได้ได้ จอมไปสุดท้ายเพิ่นเลยเบิ่ง
ครับผม
หาว่าแสดงว่าเรียกเบิดหาพันก็พอแล้ว
ญาติพ่อญาติแม่เฮา
จุดแล้วบอกในเด้อ
คุณละ มื้อเช้าค่อยมาอ่ะโอ้ลูก
ครับผม
คือแต่เช้าก็มาตัว
ครับ
จะบอกพี่ซาเป็นลูกน้อง
<laughs>
พิซซ่าบอกห้าเจ็ดศูนย์บอก
ถ้าเผาต้องมืออื่นแล้วจังขังขายมันหก
ครับ อ๋อ นะครับพี่น้องนี่ครับ คุณยายจอมถูกนะครับ เกือบแสน
ถูกเต็มเต็มถูกเต็มเต็มเลย
อันนี้ก็คือบ่ได้ลงทุนหลายปานใดนะครับ ถ้าเป็นเจ๊แดงซื้อนะ สงสัยสิล้านแตก
อดีตยายกับญาติอยู่เด้อ
นะครับ
คุณยาย
โอ้ย
ครับ
จอบผู้
บ่มักสูงเนาะ
ผู้สื่อสารครับอัน
เออเพิ่นนั่นสัมภาษณ์ผัวเพิ่นมันก็ยังอันนั้นบอกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อยู่
เจ้าที่เจ้าทางได้
คุยกันอยู่ว่าศูนย์สิมาพาสิเป็นจังไดเนาะ
คันแม่นนอนอยู่เฮียนนี่แห้งสิฟันดีเพราะว่าซื้อแล้วก็ว่าดี
ศูนย์แต่ว่าศูนย์หกตัวเดียว
งวดที่ผ่านมานะครับ
ว่านอนแม่นะ
เจ๊แดงซื้อศูนย์เจ็ดตั้งหลาย
แต่ที่ฟันเหยียบขี้เหยียบตดฟันได้อยากได้กินขึ้นกับฟัน
อืม
ครับ
ดีอยู่แต่ว่ามัน
ศูนย์หก
แม่สาว
ซื้อบ่ได้
ศูนย์เจ็ด
ก็ไปลินอยู่เศร้านี่
อุดรน่ะคุ้มเอาว่าสั่นศูนย์หกศูนย์เจ็ดน่ะ
แมนครับ
เราป่า
เลขแม่สาว
เออ
แล้วนอนนี่มันคือ
อุดร
แม่สาวอุดรนั่น
แล้วไปนอนเฮียนป่า
ครับ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เออ บอกเขาโทรมา
ครับ
จับนั่นนะเจ๊แดงซื้อนี่น่ะ
ขึ้นนี่บอก ที่
ครับ
เลขดังเลขสร้างความจังหวัดก่อนนี่หนี
ป่าไปนอนใน
มือแรกนี่โทรถามมันโลดแม่ป้าบอกตะกอนหมู่
นั่นล่ะมันสิออกน้ำก้นเพิ่นว่าเนาะ
โทร
คุณ
ครับ
มาอยู่
หัวหน้าขอน้ำเพิ่นไม่เลขสุดนี่
ว่ามันถูกบ่
โทรไป
กับแม่สาวอุดร
ครับผม ครับ แม่สาวอุดรนะครับ
อีหลีอะนะ
เอฟ ซี ก็อาจจะถูกนำอยู่
บอกมันตั้งแต่ตอนงวดคุณละ
นะครับ
โทรไปนะเพิ่น
พอเทียน
มีคนติดตามรับชมหลายคือกัน
เขียนให้
พอซื้อเมื่อวานนี่เมื่อคืนโอ้ยเอาเลข
แต่ว่าเลขเพิ่นก็หลายคู่หลายชุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม
อันนั้นอาจารย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ้าก็ซื้อแค่คอยก็ซื้อ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่อาจารย์หนึ่ง
ครับ
สองหมื่นว่าสั้น
เออ เดี๋ยวตามอาจารย์นั่นแหละน้ำเพิ่น
เลขออกหยัง ออก
ครับผม
สามสี่สี่
เอาเดี๋ยว
ของอีแต้ม
รอนะครับผมเดี๋ยวคุณยายจอมสิจุดอีก
ระยะย่าหนีบ่ไม่แห้งเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงปูปูก็ให้ห้าสองสี่ห้าสองงวดหัน
นะครับผม ครับ
งวดแปดศูนย์นั่นก็ได้ เออ
ครับ
อ่างวดเจ็ดสามนั่นก็ได้
เมื่อ
ครับ
หลาย
แปดศูนย์นะค่อย
ได้มา
มันออกตำราของพ่อมันลบ
นี่งวดที่สี่ที่ห้า
ครับ
ดอน
ผมไม่ได้ไปเอาครับ
ดอน
แต่ว่า
ครับ
คุณยายจอมนี่งวดงวดที่สี่ที่ห้า
แต่ว่าแต่ว่าหันยาย มืออยู่มืออยู่
เอาลงมาเลย
แล้ว
ยายสุ
ครับ
เพราะว่ามืออยู่ดอน
งวดที่สี่ที่ห้าแล้ว
ดูรถ
ตั้งแต่งวดสี่สี่หนึ่ง
มือเจ้าเนาะหมายว่า
ครับตั้งแต่งวดสี่สี่หนึ่งผมนะครับ
มันคือกับมันมันคล้ายๆกันของเฮานั่นแหละ
เออ บัตรงวดรูดมากอะแปดศูนย์
อ๋อ
เฮาเบิ่งนั่นแหละ
ครับผม
เออบัตรนี้งวดรูดมากอะ
เพราะว่าเลขหนึ่งมันสิเป็นไงเนาะ
ห้าสอง
ครับ
อืมเออห้าบัตรนี้ก็งวดมากเจ็ดสาม
ครับ เป็นตัวเลขที่คนมองขามเลยเจ็ดศูนย์นี่
อืมบัตรนี้งวดที่สี่นี่
ครับผม
งวดที่สี่งวดที่ห้างวดนี่ละ
อ๋อนะครับผมรอมือแรงก็แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะมาตามให้ตองหวดเลย ครับผม มืออื่นเช้าจังก็เบิ่งบ่
เอาเรียกแต่พอคือเจ้า
สิบ่โลนเหมือนบ่ทูบ
แม่น
อ๋อบรน
มาหมดแรก
โอ้ยสองมือ
ดอก
ครับผม
สามมือพุ่นตั้งขอดหมอขอหมอดอยู่นี่สามมือพุ่น
มันถือน้ำหมอน
สามมือมีแต่ศูนย์เจ็ดเนาะ
ตัวเจ้ามาตัวบ่บ่อยู่ดินกองนี่
บ่ลบจะเทีย
อืม
ครับ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดล่ม
เออ มันก็ถึกล่มถึกแดดมันก็พุยออกล่มถึกมัน
ครับ เอานะครับ ผู้ใดถือก็แสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผู้ใดบ่ถือก็งวดหน้าเอาไม่ก็แล้วกัน
อัน เลี้ยงปูอันออกมาจากสว่างหันไปกับยายเนี่ยหันกับตาอีดนั่น
นะครับผม ครับ
พันเอาทูบไปสองอันเอาทูบไปเสียงสองอัน
ครับ
เอออันนี้พันสี่สี่ห้าสองตัวนึงพันอ่าแปด ศูนย์หก
ครับ
พันเรียกเอาแปดศูนย์หกจังหวัดนั่น
ครับ
งวดสองห้าพันว่าเอา
อืมนะครับผมเดี๋ยวพอคุณยายได้เงินแล้วนะครับ
อืม
ก็สิแจกลูกหลานนะครับ ดอลลาร์น่าสิได้อยู่ดอกประมาณสิบยี่สิบนี่แหละพี่น้องนะครับ
เออ
เพราะว่าได้รุ่นหมู่
ได้ได้อยู่ดอกมือนึงว่าจ้ะ
ครับ ครับผม เอานะครับ แสดงความดีใจนำสำหรับคนที่ถือนะครับสำหรับคนที่บ่ถืองวดหน้าเอาไหมนะครับผม
ผู้สอบผู้มาผู้สอบผู้มากับติดตามยายจอบไป
นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันผู้ทุกคนเด้อพี่น้องนะครับ แล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ